ขอส่งสำเนียง เสียง
ต้องการวงใหญ่เท่านั้นค่ะ
ต้องสู้ค่ะ ทุกคน
เริ่มต้น คือด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้หญิง แล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราต้องดูการประกวดนางงามเนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเราอยากใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก็เดินแบบว่าแต๊ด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 อ่ะมันต้องมีความฝันเด็กๆทุกคนเราชอบแบบแอบขโมยผ้าห่มผ้าขนหนูมาแบบ มาทำเป็นผมยาวๆแล้วก็มาทำเป็นชุดราตรีหางปลาไม่รู้ว่าใครจะเป็นแบบนี้ไหม มันต้องมีมันต้องมีแบบว่าโมเมนต์หนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยอยากเป็นนางงามจังเลยแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะจาก พี ดี นั่นก็คือคุณโอมพรันพือเองก็คือพี่โอมนะคะ ที่มอบโอกาสแล้วก็เล็งเห็นนะคะถึงแม้ว่าอาจจะตัวเล็กเหมือนแบบสูงกว่าหลักกิโลนิดนึงนะคะแต่ก็เล็งเห็นอะไรดีๆในตัวหนูนะคะก็เลยได้โอกาสเข้ามาอยู่บนเส้นทางนางงามนะคะแล้วก็ได้สวมรองเท้าส้นสูงนะคะยืนเคียงข้างคุณพีดีคนเก่งคนนี้ค่ะ
เออ
หนูนะคะ คือตอนแรกหนูก็ไม่ไม่กล้าที่จะลงนะคะ แล้วก็แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองมาก แต่หนู ความฝันของหนูอะค่ะ หนูคือคืออยากทำในสิ่งที่หนูอยากเป็น หนูก็เลยเลือกที่จะ ก้าวขาขวาลงมาบนเวทีนี้เลยค่ะ ถึงจะเจอใครที่เป็นนางงามเดินสายถึงจะแบบว่าเป็นนางงามที่มีตำแหน่งอะไรแล้วแต่ แต่ว่าสำหรับหนูนะคะ หนูมองว่าการที่หนูลงมาแข่งขันครั้งนี้หนูคิดว่าแบบว่า อธิบายไม่ค่อยถูกนะคะ แบบ
อืม
หนู <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า
เนาะ
ทิ้ง ทิ้งความกังวล แล้วก็ขี้ขลาดของตัวเองลงไป แล้วก็ก้าวขาขึ้นบนเวทีค่ะ
ไอดอลแรงบันดาลใจคือคุณแม่ค่ะ คือคุณแม่เลยอันนี้อันนี้ไม่ได้ตอบแบบว่าโอ๊ยเพราะว่าแต่ที่บอกว่าคุณแม่เป็นไอดอลและแรงบันดาลใจคือคุณแม่เป็นนักสู้คนหนึ่งเลยเรามองคุณแม่เป็น เป็นเหมือนควีนในใจของเราเพราะเรารู้สึกว่า เพราะว่าอ่าต้องบอกว่ายังไงดีอ่ะคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เนาะก็เลยเรามองว่าโอ๊ยคุณแม่เก่งจังเลยในขณะที่ เราไม่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นทั้งแม่แม่เป็นพ่อพ่อให้เราในในรูปแบบผู้หญิงหนึ่งคนเรามองว่าอุ๊ยทำไมผู้หญิงคนนี้เก่งจังเราเลยมองว่าไอดอลของเราคือคุณแม่ แต่ก็อาจจะเก่งกว่าแม่ด้วยซ้ำตอนนี้เราอาจจะเก่งกว่าแม่เพราะเราสวยกว่าแม่ไงตอนเนี้ย
ถ้าบอกว่าไม่มีนี่จะแปลกไหม <laughs> เป็นคนที่ไม่มีไอดอลรู้สึกว่า ทำไมเราต้องเดินตามใครคนหนึ่งบางอย่างในเส้นทางของเขามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราถูกใจทุกๆอย่างหนูว่าเราสามารถเลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะเดินตามแนวทางของเราได้แค่เป็นแบบแบบที่เราอยากจะเป็นแบบที่เรามองว่ามันดีที่สุดแล้วเลือกช่องเลือกเส้นทางที่ดีให้กับตัวเองหนูว่านั่นคือ นั่นคือทางที่แบบ เอาตัวเองเป็นไอดอลดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
หนู คนที่หนึ่งเลยนะคะ คือยายของหนูค่ะ แล้วก็คนที่สองนะคะ คือแม่ของหนูค่ะ แม่ต้องเป็นไอดอลของหนูอยู่แล้วนะคะ แม่คืออยู่ในอกในใจหนูตลอดเวลา เวลาหนูจะทำอะไรจะนึกถึงหน้าแม่ตลอด เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงที่ แกร่งและก็แข็งแรงมากค่ะ แม่ไม่เคยยอมแพ้ต่อสถานการณ์อะไร ไม่ว่าจะเลวร้ายมากแค่ไหน แม่ก็ยัง สู้ยังสู้อยู่อะค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่สามนะคะ เป็น เป็นพี่แอน แอนชิลีสกอตเทมิสค่ะ
อ่า
เป้าหมายเหรอคะ เป้าหมายเดียวเลยค่ะ คือต้องการมงใหญ่เท่านั้นค่ะ
อ๋อ
<laughs> ต้องการเป็น Miss Star Thailand สองพันยี่สิบสองค่ะ
เป้าหมายครั้งนี้
โอเค
ตอนเนี้ย ต้องพูดได้เลยว่าหนูว่าทุกคนทุกทุกคนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยต้องการที่อยากจะสวมมงไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าทุกคนอยากได้มงหมดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่ ถามว่าเราอยากได้มงไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากได้มงเลยค่ะอยากมาหามิตรภาพมันจะดูเฟกเกินไปเราก็มีเป้าหมายของเราว่าเราอยากได้มงกุฎเหมือนกันแต่ว่าทุกๆทุกๆกิจกรรมเราทำเต็มที่ที่สุดไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเรายอมรับการตัดสินใจของคณะกรรมการแล้วเราก็เชื่อว่าเวทีนี้มันยุติธรรมที่สุดเพราะว่าเรามั่นใจกับเวทีเวทีนี้มากแล้วก็ทุกๆกิจกรรมเราใส่เต็มที่
อ๋อ
หนู อยากทำให้ตัวหนูเองภูมิใจแล้วก็ชนะความกลัวของตัวเองค่ะ แล้วก็อยากทำให้แม่ภูมิใจก็พอค่ะ ตำแหน่งหรือสายสะพาย มงกุฎตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองหนูไม่ได้หวังขนาดนั้นค่ะ หนูหวังแค่ว่าอยากให้แม่เห็นเราบนเวทีแล้วภูมิใจในตัวเราก็พอค่ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปท้ออย่าไปกลัวกับสิ่งที่จะเกิดนะคะ เราไม่สามารถคาดเดาเอ่ออนาคตได้ แล้วเราก็ไม่สามารถไปแก้ไขอดีตได้นะ แต่ว่า อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าคือไม่ว่าเราจะฝันอะไรอ่ะ เราต้องเราต้องก้าวเดินต่อไปทุกคน เราจะอยู่กับที่ไม่ได้ ไม่งั้นเราจะไกลจากสิ่งที่เราฝันมาก อย่าไปกลัวอุปสรรคค่ะ เพราะว่า อย่างน้อยถ้ามันมาตอนที่เราก้าวก้าวที่หนึ่งแล้วเราก็ใกล้เส้นชัยมากกว่าเราไม่ก้าวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องสู้ค่ะ ทุกคน ต้องพูดคำนี้ว่าสู้ ต้องสู้ค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ทุกคน กำลังหมดท้อกับอุปสรรคต่างๆนะคะ ปางก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีอุปสรรคนะคะ แต่ปางเลือกที่จะสู้ ต้องสู้ค่ะ ต้องพูดคำว่าสู้ สู้กับมันนะคะ ต้องพูดคำว่าสู้ดังๆค่ะ ใส่หน้าคำว่าท้อเลยนะคะ พอท้อมาปุ๊บก็สู้ ท้อมันก็จะหายไปเลยค่ะ เพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือนะคะ
เออ
ตอนนี้นะคะกำลังประกวดเอ่อ Miss Star Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยปีนี้นะคะบีบีได้เป็นตัวแทนของจังหวัดแพร่นะคะ อย่าลืมเชียร์กันนะคะ เอ็ม เอส เอส สี่สิบเจ็ด Miss Star แพร่ค่ะ
หนูมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ ทั้งแนะนำตัวแล้วก็รอบชุดว่ายน้ำนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ แล้วก็ช่วยโหวตให้หนูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เอส เอ็ม เอส เอส สามแปด ปังปังรัตพีธรรมเจกุล มิสตาปัตตานี
ขอส่งสำเนียง เสียงร้อง โปรดฟังคำวอนสักนิด มิสตาเชียงรายมาสะกิด โปรดฟังสักนิดทางนี้